มื้อนี้ยายตุกสิแกงเห็ด แกงเห็ดใส่บักบวบพี่น้องเบิ่งดูบักบวบ บักบวบ ว่ามันออกทุกขอเลย ว่าน่ะ มันหนาวมันแตกก็มี แต่ว่าเสียวหน่วยที่มันพ่อแกงครับพี่น้องโอ้ยพังซะเนาะผ้าเหลียดนี่ นี่ไปเก็บไอ้ตัวมาแล้วตะไคร้เจ้าของอีก บวบครับพี่น้องบักบวบกำลังงามเลยหน่วยนี่ หน่วยกำลังพ่องามครับพี่น้องครับ อุ้ยอู้มันเกิดจากไหนนี่สองหน่วยติดกันวันนี้เอ้า โอ้ตึงเงินแต่หน่วยน้อยๆก็มี บักบวบนี่ก็พอได้กินไหมครับ โอ้ตัดเอาตัดเอา ได้มาแล้วสามหน่วย งามๆเลย หน่วยกำลังพอดีพองามครับพี่น้อง บักพริกก็เต็มอยู่พุ่นนะบักเขือก็หลาย หาเก็บบักเขือไปซุปพี่น้อง มาเบิ่งบักเขือต้นเดียวสิได้หลายปานใดเด้อครับเด้อ บักเขือเพาะยาตุกต้นเดียวนี่บ่มันหน่อยเด้ เอาหน่วยมันพอดีซุปนะครับ นี่จังสีก็ซุปได้ หน่วยซ้ำนี่พอดีซุปครับโอ้ย นี่ซ้ำนี่ก็พอดีซุปนี่ ต้นเดียวเนี่ยไม่รู้จะได้กี่หน่วยนะครับนี่ ซ้ำนี่พอดีซุป หลายอยู่ได้เบิ่งมื้อเช้านี่ กินกับตำบักทั่วกระแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชายมาก็ ให้ลูกชายไปบ่หน่อย มาแต่ละรอบก็เลย เอาอยู่ต้นเดียวกับพ่อซุปแล้วพี่น้องเอ้ยนี่อยู่นี่ เนี่ย หน่วยกำลังพอดีพอดี แค่ตุกเราอยู่คนเดียวเรากินบ่บ่ทันพี่น้อง ปวดออกเทละสองหน่วยก็มีตัวนี้เป็นพ่วงเลย กินบ่ทันแก่ครับพี่น้องครับ เอาซ้ำพอได้ซุปเนาะครับเนาะ เห็นหลายหน่วยอยู่เด้บัดจ้ามเสียวไป มีอยู่นี่สองต้นตั้งแต่ต้นเดียวนี่ก็ อยู่ในเฮียนก็มีอีกแต่ว่ามัน สองมือเราจะตุกเลยว่ามาเอาของใหม่ไปซุปเลยว่าซั่น นี่แล้วหน่วยซ้ำนี่แล้วพอดี อยู่ในห้างก็อยู่ในร้านไทยเพิ่นก็ อยากหลายบาทอยู่ กำลังพอดีซุปครับพี่น้องครับ นี่อันนี้ต้นเดียวก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเก็บไปแล้วเท่ยนึง นี่อีกต้นหนึ่ง ได้บักเขียแล้วก็หาหอมไปซุปใส่ตัวพี่น้องเลย หอมยาตุกก็งามงามตัว ถอนเอาเลย ข้านลิไปมันหลายแห้ง ให้มันแตกกอครับพี่น้องครับ ให้มันแตกกอนะครับ หอมหัวแดงเรา เอาไปซุปใส่บักเขียครับพี่น้องครับ นี่ เราเอามาแต่น้ำพี่น้อง พี่น้องให้มาก็เลยเอามาขยายครับพี่น้องครับ หอม ใส่หลายแซ่บหลาย ถึงหอมอันนี้สะระแหน่พร้อม สะระแหน่ก็อยู่พุ่น สะระแหน่อยู่พุ่นเงาบางแง่นึง สะระแหน่ หอม เหลือลูกโดดบัดนี้ วันนี้ เราจะซุปบักเขียกันนะครับ ทั้งซุปบักเขียทั้งแกงเห็ดล่ะ หาลูกโดด หาลูกโดดไปกิน ใส่แกงเห็ดก่อนพี่น้อง เป็นอะไรดกครับว่าบักพริกอะบื้อ หาลูกโดดใส่แกงเห็ดตัวแต่เก่า อืมครับพี่น้องครับ ปลูกไว้กับพ่อได้กินได้ยาครับพี่น้องครับ อันสุกแล้วก็หลายพุ่น ปลูกใส่กระถาง มาที่นี่อันเบี้ย เบี้ยกะเพรานี่เต็มเบิดอยู่ใต้กระถางนั่นหลายแห้งผมมันร่วงลงมาเกิดเซี่ยวสะอยู่ บู๊ย ทั้งหมดบวบ ตะไคร้ ผักขาใบตู เห็ดพร้อมโอ้มีแต่แนวหอมๆเลยบัดนี้ อืมนะครับวันนี้อาหารอันรสเลิศนะครับวันนี้ เป็นเลย
จางเจ้าบ่ใส่น้ำปลาแดกติ
ใส่อยู่ตักใส่อีกก็ได้ตัว
เยี่ยมกัน
ข่อยใส่ หน่อยนึงอยู่ได้บ้างนะ ใส่น้ำปลาก็ได้ ซุปมะเขือนะครับบื้อ
น้ำมันนัวอยู่
น้ำมันนัวเติบอยู่ มาเด้อซุปบักเขือได้บ้านี่ ซุปบักเขือเจ้าของ แกงเห็ดใส่หน่อไม้แล้วก็บวบเจ้าของ ลวกบักบวบพี่น้อง สดๆจากสวน โหระพาและก็ข้าวเหนียวนะครับเบ้ยมือนี้คักแน่เด้อ อาหารที่แซ่บที่สุดในโลกเลย ซุปบักเขียนี่นะพี่น้องเอ้ยของแซ่บเลยล่ะบัดนี้ อืม ซุปบักเขียลวกบักบวบ อืม บักบวบหัวก็หนึ่ง ตามคำขอ ซุปบักเขียตามคำขอ ขอผู้ใดผู้ใดขอเจ้าของนี่ล่ะ อือหืออืมจับ จับไป จังเฮ็ดจับไปดิ ซุปบักอื้อโอ้ ซุปบักเขียก็แซ่บ เจียวบอง เจียวบักพริกดิบ เจ้าของ พี่น้องเอ้ยคำบักเงี้ยนึง โอ้ย เอาแค่นี้ละสองคำพอแล้ว แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ